มาแล้วล่ะพี่ชาย
มา
เฮ้ยแต่ผมมันไม่รู้เรื่องเลยแต่อ๋อไม่รู้เรื่องพอกันด้วยว่าเราสองคน
อืมยังไม่เคยเล่น
ฮี
อ่า tutorial ก่อน
ชื่อเกมว่า Line War Line ที่แปลว่าเส้น การลบที่แบบว่าน่าจะเป็นการแบบอารมณ์แบบว่าลากเส้นเพื่อให้มันลบ เอ๊ะเดามั่ว เป็นแบบว่าแนวแบบ real time strategy แล้วก็แบบ territory แบบ อารมณ์แบบไม่มั่นใจอะ territory แบบยึดแบบพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยป่ะโอเค เกมนี้ชื่อเกมว่า Line War
เดี๋ยวลองเล่น
แต่ทำไมมี
tutorial ก่อนแล้วกันนะ
ได้พี่ได้พี่
ต่างคนต่างเล่น tutorial ไปก่อน
ได้พี่ โอเคทุกคนเราจะเป็นส่วนของ tutorial แล้วกันนะ Introduction
Welcome to Line War, a new type of multiplayer strategy game.
โอเค
ฮัลโหล
พี่หวง
ล้างมือละกินเสร็จละ
มันมีให้ challenge เล่นกับเพื่อนกับ Play Now เล่นกับคนอื่นออนไลน์อ่ะเรากด Play Now พร้อมกันปะล่ะ แล้วมันจะอยู่ที่เดียวกันปะวะ
เดี๋ยวนะ
คือ challenge มัน
ดูก่อน
อ่ะหรือเราจะลอง challenge กันก่อนรอบนึง
ลอง challenge ก่อนดีกว่า
โอเค ผม challenge พี่ไปแล้ว มาแล้ว connecting to the server แล้วไงต่อพี่ เรากด ready เหรอ
ก็ถ้าสมมุติว่าชอบแบบนี้กด
ready
ready ได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบแบบนี้มัน
รอสระอี
random ได้จะเอาแบบนี้ปะล่ะถือว่ามาลองเนาะ
แบบนี้ก็ได้ ลอง
อันนี้คือวัดกันเลยว่าใครเจ๋งกว่ากันเพราะว่าเริ่มจากศูนย์คู่ ไม่มีการไปดูอะไรกันมาก่อน
คือต้องบอกเลย
อ่ะพี่เลือกครบห้าอันแล้ว
เฮ้ยต้องเลือกของบ้านเลยเหรอ อะไรวะ
ไม่จำเป็น
เฮ้ยพี่ เฮ้ย อันนี้คือพี่อยู่ข้างผมเหรอ
อ้าวอยู่ด้วยกันเลยนี่หว่า
จู่โจม โจมตี แพ้วแพ้ว แพ้ว
ทำไมนะมันต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย คือพี่งงว่า เออไอ เส้น ป้องกันเนี่ยต้องสร้างยังไง
F1 ใช่พี่ถ้าเป็นตัว W อ่ะ
ไม่ใช่ตัว อ๋อ
มันจะเป็นมันชื่อว่า line command ปะผมไม่รู้เลย
อ๋อผมเข้าใจพี่เข้าใจละ
มีดี
รถถังพี่มาแล้วรถถังพี่มาแล้ว
เฮ้ยกลับมาป้องกันพิทักษ์เมืองเกิดบ้านเกิดเมืองนอนกูก่อนสิครับ มันกดยังไงวะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ Defense อ๋อ กด Defense อย่างนี้ ปกป้องพิทักษ์พื้นแผ่นดิน เราจะไม่ยอมให้ เมืองบวง
เดินมาตรงนี้ รถถัง
ขุดแล้วขุด <laughs> ขุดเข้าไป พวกแกต้องปกป้อง บ้านเกิดของแก เมื่อไหร่มึงยึดวะเนี่ย คุยก่อนเลย
Artillery มาแล้วยิงมาได้หมด
ไม่ ลุงบวง
อูสจะต้องพังพินาศ โจมตีทากูส
แกต้องเจอกับ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ออกมาแล้วงั้นเหรอ
แกต้องเจอกับเฮลิคอปเตอร์
unit สู้กับเฮลิคอปเตอร์มันคืออะไรวะเนี่ย
แกต้องเจอ กับเฮลิคอปเตอร์ ที่แม้แต่ ไปก็สู้ไม่ได้
เฮือ แล้วทำไม เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันยังไงวะเนี่ย กดตัววีระเบิด
เสียงมันไม่ดังพอเลยไปกูต้องทำเสียงเองวะนะ ปืนใหญ่ ถึงที่มัน
เอาล่ะเรามีเส้นบุกแล้วบุกไหมเข้าไป
กสิกรติ้งสาม
ชายแดนแตกแล้วครับผู้พัน
เรายังไม่แตกครับชายแดนเรายังไม่แตก คุณอย่ามาโกหก พวกเรายังสู้ได้ เงินนั้นหมดแล้ว
อันนี้
ปืนใหญ่ ยิง
เดี๋ยวนะ
แบง
คนพี่แม่งเยอะชิบหายเลย
แบง แบงเฮ้ยกดผิดพี่
อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ
เชียกดผิด
อ้าวชนะแล้วเหรอ
เฮ้ยผมไปกดไอ้นี่
เอ้า
ผมจะกดสร้างพี่ผมกดผิด อะไรวะ
ผมก็งงว่าทำไมตะกี้ฐานผมมันหันตูดให้กิฟวะ
กรติ้งสาม
ผมพร้อมแล้วรอบนี้ผู้พัน
ช่องแชทที่อยู่ตรงชายแดนจะไม่ไหวแล้วครับท่าน
เฮียกิฟมันรู้ว่าแพ้แล้วก็เลยกดยอมแพ้แล้วก็บอกกดผิดเหรอ
พี่ฟังผมนะผ
ลายมากจอมากิฟ
มมาจริงใจกับพี่เสมอมีแพ้ผมบอกแพ้ผมก็บอกแพ้แต่เมื่อกี้ผมกดผิดจริงพี่
A few moments later.
ผมต้องการให้ยึดบ้านซ้ายบ้านขวาบ้านหน้าบ้านหลังเดี๋ยวเดะ
อันนี้ไม่มีอะไรบ้างวะเนี่ย
รับทราบครับ
Depot Connect
สถานการณ์หน่วยแอร์ เพื่อหาลุงบ่วงเดี๋ยวนี้ ไอพี่บ่วงอยู่ไหนวะมีใครไปดูพี่บ่วงดิดูช่องพี่บ่วงแล้วพี่บ่วงอยู่ไหน เอางี้ อันนี้คือ ตรงนี้คือ 1 ตรงนี้คือ
ผมคิดก่อนว่าผมต้องทำไงต่อ
2แล้วเราคืออยู่ตรง
อย่างแรกเลยคือเราควรจะต้อง
3 ไปปะ ดูพี่บ่วงดิ1หรือ2 1หรือ2เฮ้ยไปเร็วๆ
อันนี้มันคือโรงสร้างรถถังอ่ะ
อย่ามาดื้ออย่ามาดื้อ
เราสร้างรถถังมาแล้ว
ไป เร็ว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 ดูพี่บ่วงแป๊บนึง
ใช่เหมือนเกมนี้จะเล่นได้แค่2คนครับน่าเสียดายมากเลยมันควรจะเล่นได้มากกว่านี้
ดูพี่บ่วงแป๊บนึงดู
Factory Barrack
พี่บ่วงอยู่1เหรอ ส่งทหารราบ 1 นาย
เราควรจะต้องมีพลังงานเยอะกว่านี้
ไปจู่โจมบุกลุงบ่วงเดี๋ยวนี้
สร้าง Factory ตรงไหนได้อีก
รับทราบครับ รับทราบแล้วเราได้รับการรายงานมาว่าลุงบวงอยู่ในจุดที่1ครับเอาก็โดนโจมเอาก็จู่โจมได้เลย
ตอนนี้สร้าง jump craft เส้นนี้เอาออก เส้นนี้เอาออก มันอยู่ข้างบนตรงนี้ด้วย
เคลื่อนพลไปข้างหน้าแล้วก็ยึดไปเรื่อยๆ ผมอยากให้ทุกคนเคลื่อนพลไปข้างหน้ายึดไปเรื่อยๆถึงนี่เลย รับทราบแล้วครับคุยกับใครวะ เฮ้ย เราเจอแล้วครับท่านเราเจอเรา ผมอยากให้สร้างอาหารมาเพิ่มเดี๋ยวนี้
กสิกรติ้ง3
รับทราบรับทราบเราเจอนายบวงแล้ว
ขอบคุณสำหรับเดือนแรกบลัดดี้เรเจนด์
เราเจอนายบวงแล้วนายบวงอยู่ด้านซ้ายเราสร้าง พื้นที่ป้องกันด่วน ไป ผมอยากให้คุณป้องกัน มิใช่ยึดจู่โจมเอาเราป้องกันให้ได้ก่อน โอเค ด่วนเลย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 ไปแล้ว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 อยากให้คุณส่งทหารมาช่วยด้านล่างด่วน ทหารที่คุณสนามเพาะตายไปแล้วครับ2 นายอย่ามีมากกว่านี้ ฆ่ามัน ทหารเราไม่พอ ย้ำ ทหารเราไม่พอ ทหารมาสร้างป้องกันแนวรายตรงนี้ต่อ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ผมทำ ยัง อะไรได้วะ กสิกรติ้ง 3,000
อ้อมพิยดาหรือเปล่าครับนายท่าน
เฮ้ย ชิบหายแล้ว หยุดก่อนหยุดก่อนคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่จู่โจมไปขึ้นไปผมอยากให้คุณสร้าง ฐานป้องกันตรงนี้ ผมอยากให้ทหารด้านนี้มาช่วยด้วย ช่วยด้วยเจ้าข้าเอ้ย ทหารตึงหนืดเกินไปผมอยากให้ทหารไม่ตึงหนืด ตายสิ ทหารผมตึงหนืดเกินไป อ๋อนี่ไงจะบวก Capital 120 Capital per minute Capital นี่คือนี่เหรอ อ๋อ I see I see I see I get it I get it I get อ๋อแล้วก็มี Industry ที่บวก22 Capital per min
กสิกรติ้ง3
เขาเอารถถังมาแล้ว
พื้นที่เยอะไปไม่มีแร่เลย
นายท่านครับเขาเอารถถังมาแล้ว เราทราบแล้ว เรื่องนี้ส่งไปถึงศูนย์บัญชาการเรียบร้อย มึงไปสร้างมึงมองอะไรกันเนี่ย ยกเลิกการป้องกันตรงนี้ด่วนเลย ผมอยากให้คุณจู่โจม ปะทะ และสร้างแนวป้องกันเล็กๆพอ อะไรป้องกันแค่นี้พอ การทหารเข้ามา ร้านนี้เป็นยังไงบ้าง เรามาเติมเรื่อยๆครับท่าน เงินเราไม่พอแล้วช่องแชทก็บอกให้ทำนู่นทำนี่แต่ผมไม่รู้ต้องทำอะไรครับท่าน มีแต่พื้นที่ว่างเปล่ารกร้าง ช่องแชทก็บอกอยู่นั่นให้ทำนู่นทำนี่ เราเริ่มสู้ไม่ได้ ปืนใหญ่เรามันไม่มี ใครผลิตออกมาเลยครับ แล้วมีกองทัพเรือมาจากไหนไม่รู้ระวังด้วย ระวังกองทัพเรือที่เราจะเคลื่อนถาโถมขึ้นมาที่ริมฝั่งทางตอนเหนือ เราอาจจะสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้ด้านซ้ายเราก็สู้ไม่ได้ เขามีอยู่5โลง
อันนี้คอนเทนต์อันนี้คอนเทนต์มึงก็รู้อันนี้คอนเทนต์
เราจู่โจมไม่ได้ เฮียพี่ผมหลุดพี่
เอ้า
เกมหลุด เกมหลุดไปแล้วพี่
What the fuck พี่สร้างรถถังขึ้นมาแล้วรถถังแม่งไม่เห็นขยับได้เลยอะเราได้สร้างรถถังมาปะ
ผมสั้นมันโอ้ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วอันนี้ผมรู้แล้ววิธีเล่นเลยผมรู้แล้ว
ใช่เหรอ นี่คือทะลุปูโป่งแล้วเหรอ
ทะลุปูโป่งแล้วพี่ผมรู้แล้ว
นี่สรุปหลุดหรือกดออกนะ
แม่มันหลุดพี่เมื่อกี้เน็ตมันตัดพอดีพี่
อ๋อเนี่ยมันตัดพอดีเหรอแล้ว stream มันหลุดปะวะ
เนี่ยผมงง หลุดพี่ติมก็หลุดเหมือนกันแค่หายหมดเลยเนี่ย้
โอ ยแย่แย่แย่น่าเสียดาย
แย่ถือว่ามันเมื่อกี้ถือว่าสูสีนะเมื่อกี้ผมว่ามันเล่นต่อนิดนึงเนี่ยสนุกมากเลยเมื่อกี้
สกอร์มันไม่สูสีเท่าไหร่นะ <laughs> สกอร์มัน2 เท่าเลยนะ
อ๋อเราต้องมีเงินจาก capital เพื่อที่จะสร้างหรือวะพี่
ใช่ใช่
รอบนี้แหละ พลเมืองของ Takluz จะต้องสู้ได้
พี่จะดูหลักฐานไหมพี่หลักฐานอะไรเหรอหลักฐานว่าเน็ตหลุดตะเกียเหรอ
ใช่ผมก็รู้สึกว่าแชทมันในนี่เกินไปนะพี่
อ๋อ
จริงมันจับผิดผมเกินไปบางทีอะ ไป
stream อยู่ปะ
เชี่ยม stream อยู่โคตรมันอะ
อ๋อ อันนี้คือเราคุยกันว่าจะเล่นเกมอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้คุยเลยเฮ้ยพี่บวง
ฮะสวัสดี
ผมเน็ตหลุดผมเน็ตหลุดอีกแล้วพี่
พี่มาพร้อมกับ ปืน และกระสุน
อันนี้เหมือนเล่นเลยเหรอพี่
กระสุน M203
คล้ายๆแต่ว่าอันนี้คือแบบเน้นวางแผนการรบมากกว่า
มาเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
ผมจะต้องทำยังไงถึงจะหยุดยั้ง ลุงบวง
ทำการโจมตีเจ้า Takluz จนกว่าตูดของมันจะระเบิดออกมาเป็นเสียงๆแย่แล้วลุงบวง ไม่หยุดเลย
ผมต้องการกองกำลังเสริม
เจ้า Takluz มันมีกองกำลังเยอะเหลือเกิน
ผมกำลังเรียกรบพล
โซเบย
โอ้ fuck
จู่โจมเข้าไป ฉันอยากได้หัวในบวง
เราจะวางทหารไว้ตรงนี้
แก ใช้วิทยายุทธบวกอะไรวะจะโอกล้อมเหรอพี่จะโอกล้อมเหรอ
อันนี้คือพี่แข่งปั้นคนเหรอพี่ ไม่มีรถไม่มีเรือไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอ
ไม่มีเงินซื้อ
<laughs> เหี้ย นี่สินะความรู้สึกของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแกจะต้องมีแนวรับที่ดี
ไปแล้ว เฮียพี่บอกเราจะสร้างอะไรแล้วแบบพี่มันสร้างไม่ได้เพราะพี่ยึดอยู่แบบเสียมัน เราไม่มีเงินแล้ว เราต้องขายตูดแล้วตอนนี้ <laughs> รูตูดเราต้องบานอีกแล้ว
น่า สมเพช เหลือเกิน Takluz
<laughs> ถ้าเราไม่เบิกแน่รูตูดเราไม่มีเงินแล้ว
ตรงนี้ เพื่อนนี้มา
แต่นั่นเขากำลังสร้างกันอยู่
แบบนี้
รับทราบแล้วโจมตีได้เลยผมอนุญาตให้คุณโจมตีในส่วนของป้อมปืนใหญ่ แงน
คุณใช้อะไรโจมตีอะ
แงนแงนแง
อุ้ย
น อิว
เฮ้ยกิ๊บสร้างอะไรมา
แกต้องเจอกับเฮลิคอปเตอร์
ไอ้เหี้ยมาแล้วว่าลำหนึ่ง
เฮลิคอปเตอร์เหรอ
เฮลิคอป
ไม่คือเมื่อไหร่มันจะมาวะ
บินกลับแล้วเหรออย่าเพิ่งอาจารย์อย่าเพิ่งกลับ
มีกลับแล้ว
อาจารย์ อาจารย์ไม่ใช่
หมด
อาจารย์โจมตี ไม่ใช่ไปบินตามเขา อาจารย์โจมตีเอา
บริเคตก่อน
ยิงได้
แล้วไม่แล้วเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะ
นี่ยิงเลย
เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่มันจะยิงคนตายวะ
มันบินไปจอดแบบโหเหี้ยบินไปจอดตรงโหที่สวยนะมึงไปเที่ยวอะไรไหม
แบบ <laughs> จอดหัวหินนะพี่
เออจอดหัวหินน่ะ
เหนื่อยแล้ววะ
ตั้งเครื่องบินขึ้นมาดิ เครื่องบินแม่งสร้างโคตรช้าเลย
แกจะสร้างอะไร
พี่กิมมันแอบสร้างนะแล้วพี่
จู่โจมมันเข้าไป
โดยที่ไม่พูด
ยิงมึงยิงคนธรรมดามึงยังยิงไม่ตายเลย
ไอ้เหี้ยไม่ตายพี่กิฟแม่งยิงโคตรสว่างเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายสว่างจัดเลย
ต้องรีบผลิต
มีเหรอพี่
รีบผลิต รถถังตีเครื่องบิน
พี่ผมขอร้องเครื่องบิน
คุย คือมีคุย
<laughs>
ยังยิงใครไม่ตายเลยเหี้ยพี่มันยิงเฮ้อ ไอ้ผมดูมันยิงไม่มีใครตายเลยเหี้ย
เนี่ยมันเข้ามายิงคนได้เนี่ยมันถ่ายเข้ามาเนี่ย
อย่า
เอ้ยมันยิงคนอ่ะ
มึงไม่เข้าไปยิงแต่แรกวะ
มันถ่ายเข้ามาเต็มเลย
ไม่แต่คนมันก็ยิงเฮลิคอปเตอร์ได้นี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกมไม่อยากปั่น เชียคือบินแบบ
มีมาแล้วโย
ดูดีกว่าเยอะเลยเฮลิคอปเตอร์กูทำเฮียอะไรไม่ได้เลยอ๋อ ผีโอ้ยยิงจะอ๋อเฮลิคอปเตอร์ผมอ๋อ
มาโจมตีเฮลิคอปเตอร์สวยงามมาก
อ๋อ
โจมตีเฮลิคอปเตอร์
โอ้โหยังพังอย่างไว
ตี
แล้วเอางี้นะพี่กิ๊ฟแม่งสร้างเฮลิคอปเตอร์ตั้งนาน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไปสร้างอย่างอื่นน่าจะดีกว่าวะเฮ้ยเออ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่เข้าใจละ
หลุดแล้วเหรอยิบหลุดอีกแล้วเหรอ
ผมเข้าใจ อันนี้เอากูอันนี้กูยอมแพ้จริง ที่น่าชวนได้อีกจริงๆนะเว้ย
มันเล่นได้แค่สองคนวะ
เออถ้าเล่นได้เยอะๆผมว่าน่าจะมันอยู่นะ
เสียดายจัด อืม
เออไอ้เหี้ยเสียดายสัตว์เลยกูว่าคะแนนที่มันรีวิวไม่ดีเพราะว่ามันเล่นได้น้อยนี่แหละ
ไม่คนที่มันคะแนนไม่ดีเพราะว่ามันสร้างเฮลิคอปเตอร์แบบพี่อะแล้วมันยิงใครไม่ตาย
<laughs> เออว่ะไอ้
ไอ้เหี้ยยิงโคตรสว่าง
คนนั้น ไอ้เหี้ยนั่นก็บอกว่าไอ้สัตว์มึงเอาเฮลิคอปเตอร์กูสร้างเฮลิคอปเตอร์ได้แล้วยิงคนไม่แบบยิงจรวดไปกี่ลูกก็ไม่รู้ไม่ยังไม่ตายเลยคนธรรมดาไอ้เหี้ยจำไม่ได้จำ hotkey ไม่ได้ด้วย
A few moments later.
Shit
พี่กิฟ
Shit ไอ้ไฟ
รีปะ
ไม่รีเราต้องสู้ให้ได้ กองทัพเรา
<laughs> อยากจะมาดู
กองทัพเราไม่ยอมแพ้
ใช่เหรอกิฟยังไม่หมดหวังเหรอ
ไม่หมดหวัง
แสดงว่ายังมีทรัพยากรอยู่อีกเยอะสินะ
เราสู้ได้ ยังไงเราเชื่อมั่น มั่นใจเราทำได้ เราทำได้ เราทำได้
เฮียกองทัพรถถังพี่กีฟ
ศึกข้าดึกแต่รักท่านเท่านั้น
Interceptor นี่ผมสร้าง Interceptor อยู่ใช่ปะวะ
เชื่อมันว่ะเฮียเกมนี้เนี่ยมันดี
พี่ชนะไงพี่เลยมัน
ไม่แต่เมื่อกี้แพ้ก็บอกว่ามัน
<laughs>
สนามบินสนามเป้าคุณต้องพัง
สนามบินระเบิดแล้วเฮีย
เฮียพี่กิฟกำลังถล่ม
เชี่ยกูไม่อยากเชื่อด้วยเหี้ยเรือ crusader ลำเดียว
เออไอ้เหี้ยเรือแม่งแบกสัตว์
ไอ้เหี้ยเรือแม่งอยู่นั้นอย่างนานอะไอ้เหี้ย
มันยิงคนตายหมดเลยพี่เรือ
เออผมโคตรงงเลยเรือพี่แม่งแบบว่าสร้างมาแล้วแม่งไม่ทำเปรตอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
เหี้ยอยากเล่นหลายคนสัตว์นั้นน่าสนุกเหี้ยเลยอะ
แต่หลายๆคนน่าจะแหลกสัตว์ถ้าแบบมีอย่างนั้นสักสี่คน
ไม่แต่ดูทรง unit ตั้งเยอะมันก็ไม่ lag เลยนะเว้ย มันเหมือนว่าแบบว่ามัน optimize มาดีอยู่อะ
โจมตีกลับไปแล้ว
ที่มาเยอะมากอะ
HD เล่นกับเหยื่อมันใช้แอปเตอร์มาเนาะ
ข้างบนตอนแรกแม่งแบบมีมาแค่แบบตัวสองตัวตอนหลังนี่คือแบบว่าแม่งโคตรเยอะ
โอ้บินยับเลย
แต่พี่บัวไม่รู้หรอกว่าเกาหลีเหนือกำลังจะมาละ
ไม่ได้ผมเริ่มโจมตี
ก็อะไรวะอ๋อ เฮ้ย ลุงบวงแกเจอแล้ว ด้วยพลังอานุภาพแห่งจรวด missile
คือมันทำอะไรได้ยังไม่รู้เลย
ยิงเลยไปหน่อย อู้
ว่าแล้ว
เฮีย missile พี่กิ๊ฟแม่งโคตร เฮีย Holy shit
เดี๋ยวสู้ไม่ได้แล้วว่ะ บวกแกไม่หยุดการ spam มัน
แย่แล้วอ่ะลุงบวง
unit เลยอะ เชื่อแต่แม่งมันจริงว่ะ
แต่ว่าเขาคุมอากาศหมดแล้วไง เพราะว่าผมโดนบุกกลับมาตอนแรก มาน่าจะสู้ยากแล้ว เที่ยเกมนี้ต้องยอมแพ้ว่ะ
เอ้ย
เฮียโอ้
ไอ้เหี้ยแต่พี่บวก capital generate เยอะกว่า
จบยุคสมัย8 ปีของพี่ชายที่ยึดครองอาณาจักรสีแดงมา
เฮี ย
8 ปีเหรอ
โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ Takluz
คือพี่บวกผลิตได้เยอะ
จัดการส่ง
capital ได้เยอะกว่านะเว้ยแต่ว่าไปเจอไอ้เรือ
นี่แต่เมื่อกี้แบบว่า
ไอ้เรือลำเดียวอะ
เยี่ยมันว่ะ ต่อยเกมอ่ะทากู
แฟดดีนะ
<laughs> ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่
ว่าเราก็ต้องหมกมุ่น
มันยาวมันยาว พี่แต่คืออยากเล่นได้สัก3
คิดทำไม
คนจริงอะไอ้เหี้ย4 คน5 คนนะพี่แจ่มเลย
ไปแล้ว Takluz ไปแล้ว
ไม่มัน
แสดงว่าสัปดาห์นี้น่าจะแตกพ่ายสินะ เอ้าทำไมพี่กิ๊ฟ
วันอาทิตย์มิตรภาพมันได้แตกสลายอีก1วันแล้ว
เอ้า ทำไม เอาพี่กิ๊ฟกดออกไปแล้ววะพี่กิ๊ฟนี่เหมือนไม่ได้เปิดไมค์แล้วไม่
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อพี่บวงไว้เห็นเอ็นมาแล้วมันเดี๋ยวมันนั่นแล้วเดี๋ยวมาเล่นต่อพี่
วันอาทิตย์มิตรภาพมันไม่มีอยู่จริงจำไว้เลย
เออเราวันหลังเล่นวันหลัง